อูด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 ในเช้าแจ่มใสวันหนึ่งซึ่งเป็นวันน้ำนองลูกหมูก็อยากจะลองอยากจะลองเล่นโคลน อูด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 ในเช้าแจ่มใสวันหนึ่งซึ่งเป็นวันน้ำนองลูกหมูก็อยากจะลองอยากจะลองเล่นโคลนกอบกิ๊บกอบ กอบกิ๊บกอบฟังฟังเสียงฉันเดินสิฟังฟังเสียงฉันเดินฟังฟังเสียงฉันร้องสิฟังฟังเสียงฉันร้องอูดอูดอูด อูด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 
สวัสดีครับ ผมหมูต้นกล้า เอ้ย ต้นกล้าครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนๆ ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มหมูหลุมอินทรีย์ตำบลดอนแร่จังหวัดราชบุรี ที่นี่มีอะไรดีนะหรอครับ ไปถามเพื่อนผมกันดีกว่า
เราจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับหมูอุดอูดใช่ค่ะ เพื่อนได้ยินถูกต้องแล้ว หมูอุดอูดนั่นแหละค่ะ แต่ที่นี่เขาเรียกหมูกันว่า หมูหลุม ซึ่งพวกมันอยู่กันแบบสบายกายสบายใจมากๆค่ะ สบายจนน่าอิจฉาจริงๆค่ะ
สบายจนน่าอิจฉาจริงๆค่ะ
แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าฟาร์มที่นี่ไม่เหม็นขี้หมูเลย
แล้วหอมไหมล่ะ
ก็ไม่ขนาดนั้น เอาเป็นว่าฟาร์มหมูหลุมแห่งนี้มีความพิเศษ มีการเลี้ยงที่เป็นมิตรกับต่อสิ่งแวดล้อม และไม่ส่งกลิ่นเหม็นให้ชาวบ้านในละแวกนี้แน่นอนค่ะ
ไม่เชื่อต้องตามพวกเรามาดู ไปกันพวกเราภารกิจแรกสำเร็จแล้ว เย้
คุณสุพจน์คะพวกเราทำพื้นรองคอกหมูเสร็จแล้วค่ะ
คอกหมูเนี่ยมันทำยังไงตั้งแต่ต้นใครสามารถเล่าให้ลุงฟังได้บ้าง
กาบมะพร้าวมาโรยครับ
อันที่สองนำแกลบมาโรยทับค่ะ
ที่สามเกลี่ยให้ทั่วค่ะ
เกลี่ยทั่วเสร็จแล้วทำไงต่อครับ
ราดน้ำจุลินทรีย์
ราดน้ำจุลินทรีย์ครับ
น้ำจุลินทรีย์เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงครับ
ช่วยดับกลิ่นค่ะ
เขาจะฉี่ออกมาจะไม่มีกลิ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วทำไมเราต้องรองคอกล่ะครับ
การรองคอกเนี่ยเพื่อที่จะให้น้องหมูเนี่ยอยู่อย่างสบาย เคยเห็นเล้าหมูที่อื่นๆไหมครับเขาจะเทพื้นปูน ทีนี้พอเทพื้นปูนเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการยืนนะน้องหมูจะขาเจ็บ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาวัสดุมารองพื้นคอกเนี่ยน้องหมูจะยืนอยู่ได้นุ่มเลยนะครับตอนนี้เรายืนอยู่นุ่มไหมฮะ
นุ่มครับ
พอยืนอยู่นุ่มเนี่ยก็ทำให้สุขภาพเขาดี
แล้วเราต้องทำความสะอาดคอกยังไงล่ะคะ
ในระบบนี้ถ้ามีวัสดุรองพื้นแล้วไม่ต้องทำความสะอาดคอกเลยเมื่อกี้นี้เราได้ใช้จุลินทรีย์ที่ดับกลิ่นและกินกลิ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้องหมูก็จะถ่ายออกมาตรงพื้นที่เรารองนี่แหละ จุลินทรีย์ก็จะไปกินสิ่งขับถ่ายของหมูไม่ให้มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีน้ำเสียด้วยนะ
ไม่เห็นมีหลุมแล้วทำไมเรียกหมูหลุมล่ะคะ
เมื่อก่อนนี้เราจะขุดหลุมลึกลงไปแล้วก็ใส่วัสดุรองพื้นนะครับเราเลยจึงเรียกว่าหมูหลุม นะแต่ตอนนี้ไม่ได้ขุดหลุมแล้วเราก็ก่อคอกขึ้นมา
ลุงพจน์เริ่มเลี้ยงหมูหลุมได้ยังไงล่ะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาตามมาทำคลอดหมูนะลุงก็ไปพอไปปุ๊บ เอ้ย มันไม่มีกลิ่นเลยไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็เขาเลี้ยงโดยวิธีที่แบบนี้ที่เราทำกันเนี่ยนะครับการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมก็เลยมาเลี้ยงเลยนะครับ
เราเตรียมคอกหมูเสร็จแล้วเราย้ายหมูเข้ามาเลยได้ไหมครับ
ยังย้ายหมูมาไม่ได้นะมันต้อง ประมาณ7วันเพราะว่ามันจะร้อนมากแต่ลุงมีคอกที่เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต้อนหมูมาเนี่ยลงใส่ในคอกนั้น ไปต่อ ใช้มือ
ไปไปไป
ไปไปไปเดินไปเร็ว
มา
เดินไปเร็ว
ไปเร็วไปไป
ไปเร็วไปเร็ว
ได้แตะหลังได้ลูก
ไปเร็
ไปแล้วตัวนี้เป็นคอกที่เราทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
ว แล้วหมูพวกนี้อายุเท่าไหร่หรอคะ
หมูพวกนี้จะหย่านมมาที่อายุ1เดือนนะ1เดือนก็ยังมาปล่อยที่นี่เลี้ยงจนอีกประมาณ 4-5 เดือนก็จะตัวใหญ่เลยนะครับ เขาจะจับนี่ จะจับ แต่ถ้าเงียบเงียบกันไงใช่ไหม อันนี้เงียบเลย อันนี้เงียบเลยนะ
เอาได้เสียงเบาเสียงเบาได้ได้ได้ หนูไม่เป็น จับไว้จับไว้เออนั่นแหละลูก
เงียบแล้วเงียบแล้ว โอเค
โอ้ยตะกุ หลังจากที่เราช่วยกันทำที่อยู่ให้มันสบายตัวแล้ว ถึงเวลาให้อาหารหมูกันแล้วค่ะ ซึ่งเจ้าหมูที่นี่จะได้กินอาหารสูตรที่ลุงพจน์คำนวณมาแล้ว ว่าเหมาะกับการเลี้ยง เราจะไปช่วยลุงสุพจน์ให้อาหารหมูกันค่ะ
งาน
ลุงครับแล้วหมูกินอาหารอะไรล่ะครับ
หมูจะกินอาหารที่มีส่วนผสมของนมนะกากถั่ว กินธัญพืชทั้งหมดเลย
คุณลุงคะหนูสังเกตเห็นว่าหมูของคุณลุงค่ะหางยาวมากเลยค่ะทำไมเหรอคะ
หมูที่เนี่ย ไม่ได้ตัดหางแต่หมูทุกที่เนี่ยในระบบทั้งประเทศไทยเขาจะตัดหางทำไมต้องตัดหางด้วย พอทราบไหม
ไม่ทราบ
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ เขาตัดหางเพื่อปล่อยวัดไง <laughs> ไม่ใช่นะครับเขาตัดหางเพื่อว่ามันจะกัดหางกันเพราะมันเครียดแต่หมูถ้าเลี้ยงโดยวิธีนี้จะไม่เครียดเลยนะ
นักโบราณคดีเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของหมูเลี้ยงเกิดขึ้นมาเป็นเวลานานหลายพันปี โดยประเทศจีนเป็นชาติแรกที่เริ่มเลี้ยงหมู ต่อมาพบการเลี้ยงที่ประเทศอังกฤษ และแพร่หลายทั่วโลก ทั้งในแถบเอเชีย ยุโรป และอเมริกา หมูหลุมเป็นภาษาชาวบ้านที่เรียกการเลี้ยงหมูแบบขุดหลุมลึก โดยมีวัสดุรองพื้นหลุม ตามแนวคิดหลักของเกษตรกรรมธรรมชาติ ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของระบบเกษตรกรรมยั่งยืน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สมัยก่อนมีวิธีเลี้ยงแบบง่ายๆ โดยใช้เศษอาหาร หยวกกล้วย ผักหญ้าต่างๆที่หาได้ในท้องถิ่น มาสับให้ละเอียด ผสมกับรำข้าว กากถั่วเหลือง หรือกากถั่วลิสง และน้ำเลี้ยงให้หมูกิน ทำให้สามารถลดต้นทุนการเลี้ยงสุกรได้ค่อนข้างมาก อีกทั้งเป็นการพึ่งพาอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ระหว่างพืชกับสัตว์ ในการเลี้ยงหมูหลุมนั้น จะหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี ยาปฏิชีวนะต่างๆ แต่จะใช้จุลินทรีย์ตามธรรมชาติทดแทน ทำให้หมูแข็งแรง เจริญเติบโต สุขภาพดีไม่เครียด ทำให้ได้เนื้อหมูที่ปลอดภัยจากสารพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคด้วยนั่นเองค่ะ
โหหมูของคุณลุงอารมณ์ดีมากๆ แสดงว่าต้องมีความพิเศษมากๆแน่ๆเลย
งั้นพวกเราขอพิสูจน์ได้ไหมคะว่าหมูอร่อยจริงไหม
อ้าวได้เลยหมูของลุงเนี่ยทำผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะเนื้อหมูจะไม่เหม็นคาวนะมีกุนเชียงแดดเดียวนะไส้อั่วนะ ใครอยากกินอะไรบ้างเอ่ย
อยากกินกุนเชียงค่ะ
หมูแดดเดียวครับ
อยากกินมันจะทุกอย่างเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงสุพจน์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่กำลังจะไปไหนกันต่อคะ
ไปทำกุนเชียงค่ะ
อุ้ยถ้าเป็นกุนเชียงของที่นี่ต้องมีความพิเศษแน่ๆเลยค่ะ งั้นพี่ปั้นขอไปทำด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
เชียงเดี๋ยวลุงจะพาไปหาพี่ปิ๊กนะครับไปสอนทำกุนเชียง
ขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะที่ให้ความรู้พวกหนูมาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องฟาร์มหมูหลุมค่ะ
โอเคยินดีครับสวัสดีครับไปเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะนาติ๊ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำกุนเชียงจากหมูหลุมของฟาร์มเรานี่เอง อันนี้คือส่วนไหนของหมูดี
หัวค่ะ
ชอบหัว
ไหล่ครับ
ชอบไหล่
ตูดค่ะ
ถูกสักอันไหมคะพี่ปิ๊ก
มีหนึ่งในนั้นถูก งั้นเฉลยแล้วกัน ก็คือสะโพกหรือส่วนของจะไปทางตูดหมูแล้วกัน สะโพกอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ1 2 3ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสะโพกก็คือตรงนั้น
อยากทำแล้วค่ะนะปิ๊ก
อยากทำแล้วเราเริ่มใส่ถุงมือกันก่อนเลย
ได้เลยค่ะ
เรามาฟาร์มหมูอนามัยเราก็ต้องรักษาความสะอาดกันหน่อยเนาะ
ถูกต้องค่ะ พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมค่ะเนื้อหมูลงไปก่อนเลยน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทราย ส่วนผสมอันนี้ก็คือเราตวงมาไว้แล้ว
ตวงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันจนกว่าน้ำตาลและเกลือจะละลาย
การแปรรูปจากเนื้อหมูมาเป็นกุนเชียงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะน้องๆทำให้เนื้อหมูของเราเนี่ยเก็บไว้กินได้นานขึ้นนั่นเองแล้วก็สามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลายด้วย
รู้สึกว่ามันนุ่มหรือยัง
นุ่มมากเลย
เติมมันบดค่ะเอาให้หมดเลยนะ
นาตีคะอันนี้ไม่ใช่เนื้อหมูที่เราให้อาหารใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะคะอันนี้ก็จะเป็นหมูที่ได้ตามจำนวนอายุแล้วแล้วก็น้ำหนักได้
เนื้อสัมผัสมันต่างจากตอนแรกหรือยังครับต้นกล้า
ต่างแล้วครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้
นุ่มขึ้นกว่าเดิมครับ
งั้นเราพร้อมที่จะยัดไส้กันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เราเริ่มไส้ก่อนอันนี้คือไส้หมู
มันเล็กมากเลย
รับไปเลยคนละ1เส้น
ค่ะ
ดูปลายไส้นะคะ
เจอแล้วนี่อยู่ตรงนี้
นี่ไงเจอแล้วเราก็นำใส่เข้าไปเลย
สวยสง่าพระรามเก้า
พี่ออมมันอยู่ไหน
นี่ไง
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ยัดไส้ใส่เข้าไปในรู
นี่ได้แล้ว
ฟอง
มันมีฟองอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ที่หนูเห็นตามตลาดนะคะกุนเชียงเนี่ยเนื้อเป็นสีแดงแล้วทำไมเนื้อนี่ออกชมพูชมพูเหรอคะ
ทำไมเนื้อถึงเป็นสีแดงเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันขั้นตอนการสุดท้ายว่าแดงได้ไง
ค่ะ
เราต้องกดแน่นๆไหมคะ
เราต้องกดแน่นๆเพื่อที่จะให้หมูมันเข้าไปในไส้ให้ได้
น้าปีคะเสร็จแล้วค่ะฝีมือหนู
เดี๋ยวเราเริ่มมัดกันเลย
มา
แล้วก็ทำเป็นวงแล้วก็ดึงให้มันแน่น
นี้เหรอคะ
จะ
ทำเหมือนเราผูกโบเลย
ปลายไส้ที่เหลือผูกกับเชือกอีกทีหนึ่งมัดไปเลยดึงเลยแล้วก็มัดทับอีกชั้นหนึ่งแล้วเราก็ดึงขึ้นมาข้างใน
ได้แล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเจาะเราจะเจาะทุกข้อทุกป้องเลยเพื่อที่จะเอาอากาศออกจ้ะ
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราช่วยกันเอาแขวนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าตู้อบกันแล้วปกติน้องๆชอบเอากุนเชียงไปทำอะไรกินกันคะ
ยำกุนเชียงครับ
ข้าวคลุกกะปิค่ะ
ข้าวหมูแดงค่ะ
อุ้ยแต่ละจานนี้น่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อหนูชอบข้าวอบกุนเชียงค่ะวอดค่ะ
หนึ่งโหวตค่ะ
โหวตค่ะ
โหวตครับ
โอ้โหพร้อมเพรียงกันขนาดนี้นะคะงั้นพี่ปั้นว่าเดี๋ยววันนี้เราทำข้าวอบกุนเชียงกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องเอาอันนี้ไปตากกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะเราจะเอาไปตากกันก่อนดีกว่า
ไปกัน
ตามมาเลย
เขาได้เลยเป็นไงคะน้อง
ๆเย็นมากค่ะ
เย็นเลยใช่ไหม
พี่ปั้นขึ้นเลย
อ๋อฮึชแล้วก็อันนี้เราแขวนได้เลยใช่ไหมคะ
แขวนได้เลยค่ะ
อ้าวเรียบร้อยค่ะอันนี้ลง
ขยับเส้นให้มันห่างกันนิดนึง
อ๋อค่ะอุ้ยแต่ว่าพอมันตากแล้วมันหดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วน้องๆรู้ยังว่าทำไมมันกลายเป็นสีแดงอะ
เพราะแดดค่ะ
โดนความร้อนโดนความร้อน
งั้นแห้งแบบนี้เราเอาไปทำอาหารกินกันเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะได้กินกุนเชียงกันเลย
เย้ ไปค่ะกินหมดไหมคะน้องๆ
หมดค่ะ
งั้นเดี๋ยว เราไปทำอาหารกันค่ะทุกคน
โอ้
วัตถุดิบพร้อมแล้วค่ะ
โอ้โหน้องๆเก่งมากเลยค่ะเตรียมวัตถุดิบไว้ได้ครบทุกอย่างเลยเย้ มาค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำดีกว่านะคะกับข้าวอบกุนเชียงเนาะ ผสมเครื่องปรุงทุกอย่างลงไปในถ้วยค่ะ อันนี้ซอสปรุงรสนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป นั่นแหละแล้วก็คนให้เข้ากันก่อนแล้วเราก็จะใส่เป็นซีอิ๊วดำกับซอสหอยนางรมเพิ่มลงไปค่ะอ่างเปาหั่นกุนเชียงเลยก็ได้ค่ะ เป็นไงคะกุนเชียงของเราพอนึ่งออกมาแล้วเนื้อเป็นไงบ้าง
นุ่มมากเลยค่ะ
แล้วมีใครเคยทำข้าวอบกุนเชียงไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
จริงๆมันทำง่ายมากเลยนะคะน้อง
ๆเปิดประสบการณ์ใหม่
แล้วแต่ละคนคิดว่าข้าวอบกุนเชียงในวันนี้จะออกมาเป็นยังไงคะ
อร่อยแน่นอนค่ะ
พี่ปั้นได้ข่าวว่าอั่งเปาเนี่ยเป็นแม่ครัวคนเก่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชอบทำอาหาร
ใช่ค่ะ
ได้วันนี้แสดงฝีมือให้พี่ปั้นชิมนะ
ได้ค่ะ
<laughs> ได้ค่ะมั่นใจเปล่า
มั่นใจค่ะ
ได้เลย นั่นแหละไม่ไหม้ไม่ไหม้
ร้อนแล้วจริงด้วย
จับไปด้วยนะ ดูยังไงว่ากุนเชียงของเราสุกแล้วค่ะ
กุนเชียงนี่นะคะจะหอมค่ะแล้วก็สีใสค่ะจะดูรู้เลยค่ะว่ามันสุก
พอได้กุนเชียงแล้วนะคะน้องๆเราจะพักกุนเชียงเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะทำการผัดข้าวกันค่ะอย่างแรกให้ใส่เป็นกระเทียมแล้วก็ขิงมาเลยค่ะนั่นแหละค่ะหอมมากและสีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหมคะน้องๆโอ้โห ใส่ไก่ลงไปได้เลยนะคะเราใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ นี่โอ้โห ช้อนแต่กุ้งมานะคะเดี๋ยวเราเก็บน้ำเอาไว้ก่อน
ใส่เลย
พี่ปั้นว่าได้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปหุงอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะ
ค่ะงั้นตอนนี้เราใส่ข้าวลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำซอสที่ปรุงรสแล้วนะคะใส่ลงไปได้เลยค่ะ คนให้ถึงก้นนะ
หอมมากเลย หอมมาก
ใช่ เดี๋ยวเราเอาไปหุงจะหอมกว่านี้ค่ะน้องๆ ตอนนี้ข้าวกับน้ำซอสเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่กุนเชียงพระเอกของเราเลย
กุนเชียงหมูหลุมค่ะ
พิเศษตรงที่เป็นกุนเชียงหมูหลุมเลย แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ
ไม่ไหวละ
เข้ากันแล้วไหมคะ
เข้ากันแล้วค่ะ
ถ้าเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำข้าวที่เราผัดค่ะน้องๆ มาใส่ลงไปในหม้อเพื่อเตรียมหุงเนาะ ใส่น้ำให้ท่วมข้าวนะคะ พอดีแล้วค่ะน้องๆ งั้นเดี๋ยวเราก็นำไปหุงปกติเลยค่ะ ยกไปเลย
ขอให้สำเร็จเลยใช่งานเนี้ย
ขอให้สำเร็จมันต้องอร่อยแน่ๆเลย
ใช่
กดหรือยังคะ
กดแล้วค่ะ
กดแล้วครับ
ถ้าไม่กดนี่ก็อดกินเหมือนกันนะคะ รออีกประมาณ 10 ถึง 15 นาทีก็จะได้กินแล้วค่ะน้องๆ
อันนี้ก็มาทำข้อกให้หมูให้อาหารหมูทำกุนเชียงแล้วก็ทำข้าวอบกุนเชียงค่ะก็สนุกแล้วก็ดีใจค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ และรู้สึกดีใจที่ได้มาทำอะไรดีๆ แบบนี้ ได้รับรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงในการเลี้ยงหมูค่ะ
วันนี้ที่ได้มาฟาร์มหมูหลุมสนุกมากครับได้ทำคอกให้น้องหมูครับแล้วก็ให้อาหารน้องหมูครับผมว่าน้องหมูต้องสบายและมีความสุขมากๆแน่เลยครับและหลังจากนั้นก็มาทำกุนเชียงครับผมคิดว่าข้าวอบกุนเชียงผมต้องอร่อยมากๆแน่เลยครับ
อูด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 
ไป
ในเช้าแจ่มใสวันหนึ่งซึ่งเป็นวันน้ำนองลูกหมูก็อยากจะลองอยากจะลองเล่นโคลน
ขอจังหวะแดน เฮ้ เฮ้ เออ ไป
กอบกิ๊บกอบ กอบกิ๊บกอบฟังเสียงฉันเดินสิฟังเสียงฉันเดินฟังเสียงฉันเดินสิกอบกอบกอบฟังเสียงฉันร้องสิฟังเสียงฉันร้องสิ อูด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 
เราได้แล้วค่ะ
หุยพี่ปั้นได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ข้าวเป๊ะแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรายกหม้อลงมาดูกันค่ะว่าได้แล้วจริงหรือเปล่า
ไปค่ะ
จะได้เอามากินพร้อมกันเลยนะคะ
แทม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 โอ้ยน่ากินมาก
หอมมากเลยค่ะ
ภารกิจสำเร็จข้าวอบกุนเชียงหมูหลุม
ภารกิจสำเร็จข้าวอบกุนเชียงหมูหลุม
เก่งมากค่ะน้องๆ งั้นเรามาชิมฝีมือตัวเองกันเลยดีกว่าค่ะ
อร่อยไหมอร่อยมาก
เป็นไงคะกุนเชียงหมูหลุม
อร่อยมากค่ะ
ให้เราได้ไปเรียนรู้ น้องๆให้คะแนนความประทับใจกับอาหารมื้อนี้เท่าไหร่ดีคะ
10 คะแนนเต็มเลยค่ะ
โอ้โห แสดงว่าฝีมือเรากับกุนเชียงหมูหลุมสุดยอดไหมคะ
สุดยอดค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีกันนะครับ ที่ราชบุรีมีโอ่งมังกรใหญ่ๆนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
หมูอะไรชอบสังสรรค์คะน้องๆอุ้ย
หมูเน้นมัน
เฮ้ย ใช่เหรอเกือบถูกแล้ว หมูมัน หมู
อะไรอ่ะ
คำตอบก็คือ หมูติดฟันเท่หมูติดมันเท่ ถูกแล้ว
อูดอูดอูด